คือลูกน้องผู้ว่ากทม
อืม
ต่างๆนี่นะ คือมันสื่อสารผิดพลาดกันหมดเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับ
อ่า มันก็มาจาก
เชื่อมโยงเนี่ย
หัวหน้าคณะไงหัวหน้าคณะเนี่ยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยสื่อสารผิดพลาดนะที่บอกว่าปลัดมหาดไทยไปสื่อสารเนี่ย อืมมันก็โยงไปถึงกทมอีกกทมก็สื่อสารผิดพลาดอีก
แต่นี่สื่อไปทั้ง
แล้วแล้วส
แล้วอยู่ไปทั้งวันนะ
แล้ว แล้วสบคสื่อสารผิดพลาดบ้างไหม
บ่อยครั้งไอ้สบคที่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานเนี่ย ก็คือกลายเป็นว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเมื่อคืนค่ำๆจนเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เป็นหัวหน้าทัวร์
อ่า
เป็นหัวหน้าทัวร์เลยทัวร์ลง
เลย
ลูกน้องมทหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้ก็ออกอาการหนักอยู่เหมือนกันนะ
อืม
คือครม.ได้มีมติเยียวยาบรรดา ลูกจ้างบรรดาผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหารที่เป็นผู้ประกอบการก่อสร้างนี่นะครับนะโดย
อืม อืม
ผู้ประกอบการก็จะได้ สามพัน ต่อคนงานหนึ่งคน
หนึ่งคน
คนที่เป็นร้านอาหาร
อืม
นะเร่แผงลอยที่ไม่ได้นั่งในร้านอ่ะ
อ่า แล้วหาเร่แผงลอย
นะเนี่ยที่ที่
อืม
หาบเร่แผงลอยปกติเขาก็ไม่ได้มีร้านอยู่แล้วเขาก็ไปเรื่อยนะเขาเร่ไปเรื่อย
อ่าอ่า อืม
ก็ไม่ได้
คือคือคือผมมาติดใจวิธีการในการคัดว่าเออคนในเขตเนี้ยมีอยู่กี่ หมื่นคนกี่พันคน แล้วคัดยังไงให้ได้สองร้อยคนต่อเขต
ครับ
วิธีการในการคัดมานี่ผมเชื่อว่า หาบเร่แผงลอยอย่างเดียวเนี่ยมันก็เกินสองร้อยแล้ว
ก็เนี่ยเป็นประเด็นว่า
คนที่เหลือโดนเท
บรรดาร้านค้าทั้งหลายเนี่ย เขาเขายังไงนะเพราะมาตอนเช้านี่หัวหน้าประจำพันธ์ของกทมลบข้อความทิ้งเลยแล้วก็
อืม ฮะ เมื่อการลบนี่หมายถึงว่ายกเลิกหรือเปล่าล่ะ
ก็อย่างนี้ยังงงอยู่เนี่ยว่ายังไง
เนี่ยการการการไปลบข้อความออกจากเพจเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เออยกเลิกการช่วยเหลืออย่างนี้แล้ว
แล้วประสานไปยังสื่อต่างๆบอกว่าไอ้ข้อความที่สื่อลงไปเนี่ยมันเป็นข้อความที่
อืม อืม
คล้ายๆที่รัฐมนตรีมหาดไทยพูดคือ
อืม
สื่อสารผิดพลาด
ก็สื่อสารผิดพลาดอีกแล้ว
เดี๋ยวผ่อนคลายบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้มงวดเดี๋ยวมาผ่อนคลายคนก็ก็งงกันในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณบอกว่าให้ร้านอาหารเปิดได้
ผมเชื่อ อืม เออ
เต็มที่
อ่า
นะจำกัดเฉพาะไอ้ร้านที่มีห้องแอร์ไม่เกินห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ถัดมาสัปดาห์นึงคุณล็อกดาวน์ไม่ให้เขาเข้าร้านแล้วอะ
อืม อ่า <laughs> เออ
มันงงไหมล่ะ คนเตรียมสต็อกสต็อกไว้มากมายเนี่ย
อืม
ก็ลำบากลำบนกันเนี่ยขำมากนะ
ให้ให้ไปหาหาเตียงเอาต่างจังหวัด
อืม
อืมเพราะกรุงเทพมันล้นแล้ว
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปกลับไปตายที่บ้าน
อืม อ่า
นะนี่ก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อืม
จันทร์โอชานะออกจะออกแบบลูกเพี้ยนๆอยู่เยอะนะครับ